สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศ และทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ ทางยุโรปก็ดี ทางอเมริกา ทางอังกฤษก็ดี แม้กระทั่ง FC ทางเกาหลีด้วยครับ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับ สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดได้ไปนั่งเบิ่งเฟซครูหมอนอิงนะครับ ครูหมอนอิงได้โพสต์สิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมประทับใจมากๆ พี่น้อง สิ่งนั้นคือหยัง หล้าน้อยครับ ป๊าด นี่แหละครับพี่น้อง เบื้องหน้าเบื้องหลังก่อนที่น้องจะสำเร็จ พี่น้องเห็นแล้วแม่นบ่ครับ ภาพที่ครูหมอนอิงโพสต์ลงเรียว ป๊าด นี่คือสุดยอด คือกว่าหล้าจะมาสำเร็จแต่ละอย่างหล้าฝึกฝนนะครับ ไม่แปลกใจเลยหลายๆ ท่านไปเห็นหล้าน้อยเช็คซาวด์อยู่ดีๆ อีกมือหนึ่งฮ้องได้ นี่ไง สิ่งที่ครูหมอนอิงทำให้เห็นนี่ไง หล้าน้อยกำลังฝึกซ้อมฝึก หลายๆ อย่าง คือก่อนที่หล้าจะประสบความสำเร็จ หล้าทำงานเบื้องหลังหนักมาก หล้ากำลังฝึกซ้อมร้องเพลงใหม่ FC เตรียมไว้เลยว่าหล้าน้อยกำลังจะมีซิงเกิลใหม่อีกแล้วครับผมพี่น้อง นี่คือความสุดยอดของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หล้าไม่เคยทิ้งเวลาว่าง หล้าพยายามจะทบทวนทุกอย่าง ฝึกร้องฝึกรำ มื้อนี้ได้การบ้าน กลับมาเฮ็ดการบ้าน กลับมาหาครู คล้ายๆ ว่ามื้อที่หล้าไปฝึกซ้อมกับแม่ปิครับผม เป็นไงครับ หล้าไปฮอด หล้าฮ้องได้แล้วเด้ นั่นคือสิ่งที่หล้ากลับมาทำการบ้านทุกครั้ง แม่นบ่ครับพี่น้อง ถ้าหล้าทำการบ้านแล้ว หล้าก็สิไปเหมือนการไปทดสอบหรือไปเทส ว่าทำถูกไหม สิ่งที่ไปทบทวนมาเหลืออะไรบ้าง นี่ครับ แนวทางซูเปอร์สตาร์ แนวทางศิลปินที่จะโด่งดัง เขาทำกันอย่างนี้ครับ บ่แม่นว่าเจี้ยวเจี้ยวเจี้ยวเอาข้างหน้า เจี้ยวเจี้ยวข้างหน้า บ่แม่น กว่าหล้าจิมาร้องมาลำแต่ละอย่าง เพราะหล้าเป็นบุคคลที่ FC จับตามอง FC สาวน้อยจับตามอง FC สาวน้อยมองอยู่เกือบทุกๆ ตลอดเวลา ถ้ามีคลิปลงแม้กระทั่ง FC อุ๋งอิ๋งโดยตรง ก็จะจับจ้องมองหล้า หล้าต้องทำในสิ่งที่ก่อนสิออกไปฝึกร้องฝึกลำข้างหน้า หล้าต้องแบบ 80% ถึง 90% ก่อนนะ ถึงจะออกไปร้องแบบนั้นได้ บ่แม่นว่าอยากฮ้องหยังก็ฮ้องได้ นี่คือมองถึงเห็นความมุ่งมานะ ความพยายามของหล้าน้อย นี่คือศิลปินที่เราติดตามแล้วภูมิใจ หล้าทำการบ้านทุกครั้งเพื่อไม่ให้ FC ผิดหวัง การบ้านที่หล้ากลับมาก็เห็นอยู่แล้ว ที่ครูหมอนอิงถ่ายให้เบิ่ง ป๊าด นี่คือสุดยอดของสุดยอด นี่คือคนที่จะประสบความสำเร็จ ทำกันแบบนี้ครับพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดให้เห็นเลยว่านี่คือคนที่จะประสบความสำเร็จ ต้องมุ่งมานะ สู้และอดทน ขึ้นรถนอนก็นอน ส่วนตื่นมาฝึกร้องฝึกรำประจำ นี่คือหล้าน้อย คือสุดยอดครับ หล้าน้อยบ่ธรรมดา อีกเรื่องหนึ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิเว้าคือ ส่งกำลังใจให้ครูหมอนอิงเยอะๆ ครับพี่น้อง อยากให้ FC หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แม้กระทั่ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง เข้าไปให้กำลังใจครู หมายถึงกำลังใจในด้านไม่ว่าจะเป็นคลิปก็ดี การหลายๆ อย่าง การคอมเมนต์หรือการอะไรก็ช่าง คือการให้กำลังใจครู ผมเข้าใจหลายๆ อย่าง ตั้งแต่เราถ้าเป็น FC จะรู้กันเนาะ ครูหมอนอิงรับผิดชอบอะไรเยอะอยู่ ค่อนข้างที่จะเยอะถึงเยอะมาก สิ่งที่เราในฐานะ FC กำลังใจดีที่สุดครับผม ส่งกำลังใจให้ทางครูและครอบครัวเยอะๆ ครับผม สิ่งที่ดีๆ ที่ FC ฮักกันได้ใจ ได้ใจกัน มักกันด้วยใจ สิ่งที่เรามอบให้ครอบครัวของครูหมอนอิงคือกำลังใจดีที่สุดแล้วครับผมพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ดี พวกเรารู้อยู่แล้วว่า ผมไม่แปลกใจเลยทำไมครูหมอนอิงโพสต์อย่างนั้น สุดยอดครับ ประเด็นต่อมาครับพี่น้อง สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิเว้าต่อไปคือ ป๊าด พี่น้อง หนองบัวชัยภูมิ ชัยภูมิหนองบัวลำภู ช่วงนี้เพิ่นก็สิสู้ๆ กันแน่เนาะ สองจังหวัดนี่ครับ ปังคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ไปทางชัยภูมิอีกแล้ว ช่วงนั้นก็ชัยภูมิมาหนองบัว ช่วงนี้ก็ไปจากหนองบัวไปชัยภูมิ สุดยอดครับ สองจังหวัดนี่เพิ่นบ่ยอมกันดีๆ ครับพี่น้อง พี่น้องทางชัยภูมิครับ มื้อนี้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจหล้าน้อยนะครับเด้อ ให้กำลังใจหลายๆ คือเก่า ความฮักความแพงของ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ปังปังปังคือเก่านะครับเด้อ ไปให้กำลังใจหลายๆ ให้เป็นคือเมื่อคืน เมื่อคืนนี่ โอ้ย สนามกว้างๆ คนมาใส่หลายคัก มื้อนี้ชัยภูมิก็สิปังคือเก่าล่ะครับ ผมว่าสุดยอดของสุดยอด นี่คือสุดยอด ความดังความปังเกิดขึ้นจริง เกิดขึ้นแล้ว ภาพปรากฏทุกอย่าง พี่น้องสุดยอดบ่ครับ โดยเฉพาะที่ผมนั่งเบิ่งคิวงานเดือนมีนาเนาะ จนบอกได้ว่าคันมี 100 มื้อก็สิเต็มนะครับผม ป๊าด พี่น้องเฮาเต็มมายะ นี่แหละครับ ถ้าบ่ได้เข้ากรุงเทพฯ คิวงานก็สิเต็มเอียดจังซี่ล่ะครับพี่น้อง 30 มื้อ 31 มื้อเต็ม คันบ่เข้ากรุงเทพฯ งานสาวน้อยบ่ธรรมดาครับ ของจริงจนได้บอกได้ว่า ถ้ามี 100 มื้อก็สิเต็ม 100 มื้อนะ แต่มีพี่น้อง FC เฮา <laughs> มีไปคอมเมนต์ ผมนั่งหัวอยู่คอมเมนต์หนึ่ง ผมบ่เว้าดอกเพิ่นชื่อหยัง เพิ่นว่า โอ้ย ฮอด 100 มื้อบ่ได้ดอก แต่ 30 มื้อกับเงินเดือนก็บ่ไหวแล้ว เงินบ่พอใช้แล้ว ไปฮอดเดือนหนึ่งมี 100 มื้อ เงินเดือนบ่ออกจักเทื่อนี่ตายคือกันนะ อันนี้ก็คือความสนุกความเฮฮาของ FC สาวน้อย ที่คอมเมนต์แซวบอสนะพี่น้อง บอสเพิ่นว่าอยากมี 100 มื้อต่อเดือนนะ FC ก็โอ้ย บ่ไหวดอก คันอยู่ฮอด 100 มื้อเงินเดือนบ่ออก เอาจัก 30 31 มื้อคือเก่า นี่แหละครับคือความรักความเมตตาของ FC ที่มีต่อหล้าน้อย และวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดังๆ ปังๆ ต่อไปครับ มีแต่ความสุขความเจริญ ถ้าเราคิดทำในสิ่งที่ดีๆ แล้วสิ่งดีๆ ก็ตามมา ทำยังไงให้ FC รักไม่หนี ปฏิบัติยังไงให้ FC รักมากๆ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสองพ่อลูกมาถืกทางแล้ว แล้วหล้าน้อยก็เป็นบุคคลบุคลากรที่มีคุณภาพมากๆ แม่นบ่ครับพี่น้อง หล้าน้อยเฮ็ดอะไรทุกอย่างไม่ทำให้พ่อเสียชื่อ ไม่ทำให้วงเสียชื่อ มีแต่ทำให้คนติดตามวง มีแต่ทำให้คนติดตามบอส แล้วก็รักมากๆ นี่คือ IQ IQ ที่สุดยอดมากๆ บ่ธรรมดาครับพี่น้อง IQ ความคิดความรับผิดชอบ โอ้ ผมบ่อยากสิเว้า ยอมรับเลยว่านี่คือความคิดของเด็กจริงเหรอ หลายๆ ท่านก็มองเห็นแล้ว แม้กระทั่งการติดตามที่ผมเว้าเสมอว่าหล้าน้อยเป็นบุคลากรที่ไม่ธรรมดา เป็นลูกสาวที่บ่ธรรมดา ไม่แปลกใจเลยที่บอสโจรับเป็นลูกบุญธรรม นี่คือความกระจ่างแล้วว่าสายตา บอสลาวบ่ได้บริหารคนคนเดียวเด้ แม่นบ่ครับพี่น้อง ลาวบริหารคนหลาย การที่เราจะมองเห็นเพชรสักดวงดวงหนึ่ง วงวงหนึ่ง การที่เฮาสิเห็นเพชรคนคนหนึ่งเป็นเพชรเนี่ย สายตาไม่ผิดพลาดอยู่แล้วแหละ แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือความสุดยอด การที่ศิลปินใหม่มาแล้วจับเซ็นสัญญาเนี่ย จะมีกี่คน จะมีกี่ท่าน นี่คือสายตาเริ่มแรกแล้ว สุดยอดบ่ครับพี่น้อง นี่คือไม่ธรรมดา บอสก็เป็นบุคคลที่มีสายตาเฉียบแหลมมากๆ ยอมรับ ผมยอมรับเลยจุดนี้ ลาวบ่ธรรมดาในการมุมมองของลาว หลายๆ ท่านว่าปั้นจังซั่นจังซี่จังซี่ แต่อย่าลืมว่ามีไม่กี่คนนะที่บอสจับเซ็นสัญญาทันทีทันใด แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือความสุดยอดของสุดยอด แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือหล้าน้อยสร้างปรากฏการณ์ให้พี่น้อง FC หลายๆ ท่าน ผมในฐานะ FC คนหนึ่ง ทำไมถึงรักและเชิดชู ก็นี่ไง ผมเห็นหลายๆ อย่างแล้ว ผมก็สังเกตคือกัน เหมือนหลายๆ ท่านก็สังเกตคือกันกับผมนี่แหละ ว่าความสุดยอดของวง และผู้บริหารแม้กระทั่งหล้าน้อยนี่คือ โอ้ ยิ่งเห็นยิ่งเห็นความเจริญเติบโตไปเรื่อยๆ ปังไปเรื่อยๆ พี่น้อง นี่คือพี่น้อง FC มาถืกทาง ผมบอกเสมอว่าถืกทางแล้ว เป็นตารางงานเดือนมีนานี่ ป๊าด โหดดีๆ คือแบบหล้าน้อยต้องแบบ พักผ่อนดีๆ เลยครับ คือการที่เราจะแบบงานแบบนี้ การเดินทาง การเล่นทุกวันทุกวันนี่ ใช้คำว่าต้องแบบ ต้องยอมรับแม่หน่อย พ่อเอก แม้กระทั่งทุกคนรอบข้างด้วยนะ การดูแลหล้าน้อย ทำยังไงไม่ให้เจ็บ ไม่ให้ป่วย แม้กระทั่งการอธิษฐานจิตของ FC ทุกท่าน คือไม่อยากให้หล้าเจ็บป่วย ให้หล้าแข็งแรงเจริญรุ่งเรือง นี่คือแรงอธิษฐานจาก FC นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับผม คือเป็นสิ่งที่ดีให้หล้าน้อยครับผมพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับพี่น้อง มีโอกาสอย่าลืมกดไปชมเพลงน้องโซเฟียก็ดี แม้กระทั่งเพลงหล้าน้อยที่กำลังปล่อยอยู่ก็ดี อยากให้หล้าน้อยติดหนึ่งมาแรงนานๆ ก็อย่าลืมไปเบิ่งให้แน่ กำลังใจ มื้อหนึ่งผู้ละสองรอบสามรอบก็ได้ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเบิ่งอยู่แล้ว สำหรับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขับรถหรือแม้กระทั่งเฮ็ดงานก็เปิดมือถือถิ่มไว้ บางครั้งไม่ใช่ว่าเราเปิดไม่ดู แต่เราคือสนับสนุนไง เราต้องเฮ็ดงานไง แต่เฮาก็เปิด บ่เปิดเสียงก็ได้ แต่เปิดถิ่มไว้คือความรักไง เฮาเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานไป แม่นบ่ครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับ สุดท้ายท้ายสุด ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับ